ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast สรรหามาเล่า by พี่ใหม่กับนาอูดและเสียงใสๆนี้คือพี่ใหม่ค่ะ
นาอูดครับ น้องใหม่ครับจำได้ไหมเมื่อวันก่อนน้องบอกว่า อยากรู้แบบเจาะลึกของ Design Thinking วันนี้น่าจะมาคุยกันแบบเจาะลึกขั้นตอนแรกของ Design Thinking นั่นก็คือ Empathize หรือการทำความเข้าใจผู้ใช้งานอย่างลึกซึ้งดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ ขั้นตอน Design Thinking และขั้นตอน Empathize ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่เข้าใจผู้ใช้จริงๆ โซลูชันที่เราคิดขึ้นมาก็อาจไม่ตอบโจทย์เลย
แล้วน้องใหม่รู้ไหมว่า Empathize คืออะไร
แล้วมันคืออะไรเหรอคะ เคยแต่ได้ยินเขาพูดกัน
Empathize ก็คือการเข้าใจผู้ใช้ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าข้อมูลพื้นฐาน เช่นอายุ เพศ หรืออาชีพ แต่ต้องเข้าใจแรงจูงใจ ความขับข้องใจ และความต้องการที่แท้จริงของพวกเขา
เหมือนกับการใส่รองเท้าของผู้ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยน้องใหม่ เราต้องมองโลกในมุมของพวกเขา และเข้าใจว่าพวกเขารู้สึกยังไง
แล้วเราจะทำ Empathize ได้ยังไงคะ
มีหลายวิธีเลย เดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟัง วิธีที่ 1 การสัมภาษณ์ผู้ใช้งาน เราต้องพูดคุยกับผู้ใช้งานโดยตรง ถามคำถามที่ช่วยให้เข้าใจความรู้สึก และประสบการณ์ของพวกเขา เช่น อะไรคือสิ่งที่คุณชอบ หรือไม่ชอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ วิธีที่ 2 การสังเกตพฤติกรรมในสถานการณ์จริง เราต้องไปดูว่าผู้ใช้งานทำอะไรในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าเรากำลังออกแบบแอปสำหรับแม่บ้าน เราอาจต้องไปดูว่าพวกเขาทำงานบ้านยังไง วิธีที่ 3 การทำ Empathy Map เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์และสังเกต และวิเคราะห์ว่าผู้ใช้คิดอะไร รู้สึกยังไง พูดอะไร และทำอะไร
แล้วขั้นตอนการทำ Empathize มีอะไรบ้างคะ
มี 3 ขั้นตอนหลักๆ เลย ขั้นตอนที่ 1 เก็บข้อมูล โดยใช้วิธีสัมภาษณ์หรือสังเกตการณ์เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้ ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ข้อมูล ให้เรานำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อหาความต้องการและปัญหาที่แท้จริง ขั้นตอนที่ 3 สร้างความเข้าใจร่วมกันในทีม เป็นการแชร์ข้อมูลกับทีมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจผู้ใช้ในมุมเดียวกัน
แล้วกระบวนการทำงานจริง ๆ ของ Empathize เนี่ยเป็นยังไงคะ
กระบวนการทำงาน Empathize มีลักษณะเป็นวงจรนะน้องใหม่ ลองจินตนาการดูนะ โดยเริ่มจาก 1. เริ่มจากการตั้งคำถาม เราต้องเริ่มจากคำถามที่อยากรู้เช่น ผู้ใช้มีปัญหาอะไร หรืออะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ 2. ลงพื้นที่เก็บข้อมูล เราต้องไปสัมภาษณ์หรือสังเกตการณ์ในสถานที่จริง 3. รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ เป็นการนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์เพื่อหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ 4. ปรับปรุงคำถามและเก็บข้อมูลเพิ่ม ซึ่งถ้าข้อมูลที่เราได้ คิดว่ายังไม่พอ เราสามารถกลับไปเก็บข้อมูลเพิ่มได้
แล้วถ้าเราทำ Empathize ได้ดี เราจะได้อะไรบ้างคะ
ผลลัพธ์ที่ได้มีหลายอย่างเลยเช่น ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับผู้ใช้ เราจะรู้ว่าผู้ใช้ต้องการอะไรจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดว่าเขาต้องการ โอกาสในการสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ซึ่งการเข้าใจปัญหาที่แท้จริง จะช่วยให้เราคิดโซลูชันที่ตอบโจทย์ และสร้างสรรค์ ลดความเสี่ยงในการพัฒนา และถ้าเราเข้าใจผู้ใช้ตั้งแต่แรก โอกาสที่โซลูชันที่เรานำเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาที่เสี่ยงต่อการล้มเหลว ก็จะน้อยลง
นะอูดนะอูดมีตัวอย่างจริง ๆ ของการทำ Empathize ไหมคะ
มีสิ ตัวอย่างที่ดีคือ GE Healthcare พวกเขาออกแบบเครื่อง MRI สำหรับเด็ก โดยเริ่มจากการเข้าใจว่าทำไมเด็กถึงกลัวเครื่อง MRI พวกเขาพบว่าเด็กกลัวเพราะเครื่องดูน่ากลัวและเสียงดังมาก
แล้วเขาแก้ปัญหายังไงคะ
พวกเขาเปลี่ยนเครื่อง MRI ให้เป็น Adventure Series เช่น ตกแต่งให้เหมือนเรือโจรสลัด หรือยานอวกาศ ทำให้เด็กสนุกและไม่กลัวอีกต่อไป
ว้าว ดูแปลกใหม่ไปเลยนะเนี่ยนาอูดนาอูดน้องขอลองสรุปความรู้หน่อยนะ ว่าขั้นตอน Empathize เนี่ยคือการเข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง โดยใช้วิธีสัมภาษณ์ สังเกต และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่เลย และถ้าเราทำ Empathize ได้ดี มันจะเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้ทุกขั้นตอนต่อไปมีประสิทธิภาพ
วันนี้ขอบคุณนะอูดมากค่ะสำหรับความรู้แน่น ๆ เลย
เช่นกันจะน้องใหม่ ถ้าชอบกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้น้าอู๊ดและพี่ใหม่ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย